สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่าต้องจับตาเลยค่ะ เป็นข่าวลือเกี่ยวกับแผนพัฒนาฉนวนกาซาครั้งใหญ่ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยค่ะ คือมีเอกสารหลุดออกมา สามสิบแปด หน้าเลยนะคะ อ้างว่าเป็นแผนชื่อ Great Trust ของทางทีมทรัมป์เขาเสนอให้สหรัฐเนี่ยเข้าไปควบคุมกาซาเป็นเวลา สิบ ปี พร้อมกับเงินลงทุนแบบมหาศาล หนึ่งแสนล้านดอลลาร์เลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วที่มันฮือฮาในวงการคริปโตมาก ๆ ก็คือ แผนนี้เขาไม่ได้จะสร้างเมืองแบบเอ่อธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนแบบเต็มสูบเลย ตั้งแต่ tokenized land หรือการแปลงโฉนดที่ดินเป็นดิจิทัล แล้วก็จะใช้ดิจิทัลโทเค็นเป็นเหมือนศูนย์กลางขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ทั้งหมดเลยครับ
โห ฟังดูทะเยอทะยานมากเลยนะคะ แล้วไอ้เงินหนึ่งแสนล้านดอลลาร์เนี่ยค่ะ เอกสารเขาระบุที่มาไว้ว่ายังไงบ้างคะ แล้วที่บอกว่าผลตอบแทนคาดการณ์ สี่ เท่าใน สิบ ปี ที่อ้างอิง Boston Consulting Group เนี่ย มันน่าเชื่อถือได้แค่ไหนคะในสถานการณ์แบบนี้
แทน สี่ เท่าที่มาจาก บี ซี จี เนี่ย เอ่อ ก็ต้องบอกว่าเป็นการคาดการณ์ที่ท้าทายมากนะครับ เพราะบริบทของกาซามันซับซ้อนแล้วก็เปราะบางมากจริง ๆ ครับ อาจจะมีสมมติฐานเบื้องหลังที่เรายังไม่รู้รายละเอียด
อืมอืมค่ะ แล้วตัวโครงการหลักๆ ล่ะคะ นอกจากเมืองใหม่ที่ใช้บล็อกเชนแล้วมีอะไรอีกบ้าง
ก็มีหลายอย่างเลยครับ มีทั้ง Data Center ขนาดใหญ่ มีโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า โรงแรมรีสอร์ทหรูๆริมทะเล แล้วก็มีเขตปลอดภาษีด้วย แต่ที่สำคัญสุด หัวใจหลักเลย ก็คือ เมืองใหม่ที่วางระบบทะเบียนที่ดินเป็น Tokenized Land อย่างที่ว่าไปครับ
ขยายความเรื่อง Tokenized Land อีกนิดได้ไหมคะ มันทำงานยังไงกันแน่
ครับ หลักการก็คือ คือการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ที่ดินจากที่เป็นโฉนดกระดาษแบบเดิมๆเนี่ยให้มาอยู่ในรูปของโทเค็นดิจิตอลบนบล็อกเชน ซึ่งมันก็จะทำให้การซื้อขาย การโอน หรือแม้แต่การจำนองเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น โปร่งใสขึ้น ไม่ต้องผ่านขั้นตอนระบบราชการเยอะแยะเหมือนเก่า แล้วเศรษฐกิจในเมืองใหม่นี้ เขาก็จะให้หมุนด้วยเหรียญดิจิตอลของโครงการเลย ใช้จ่ายได้ทุกอย่างตั้งแต่เงินเดือน ค่าเช่าบ้าน ไปจนถึงการโอนสินทรัพย์ต่างๆ เลยครับ
ฟังดูล้ำมาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่ามันก็มีประเด็นค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก ๆ เกี่ยวกับเรื่องการย้ายถิ่นฐานใช่ไหมคะ แผนนี้พูดถึงชาวกาซากว่าครึ่งล้านคนเลยนะว่า มีมาตรการจูงใจให้ย้ายออกชั่วคราวหรือว่าถาวร สิ่งจูงใจที่เขาเสนอก็มีเงินสด ห้าพัน ดอลลาร์ มีค่าเช่าให้ สี่ ปี มีอาหารให้อีก หนึ่ง ปี แต่ที่น่าสนใจคือ เขาจะจ่ายทั้งหมดเนี่ยผ่านระบบโทเค็นดิจิตอลของโครงการนี้เอง อันนี้มันมันเหมือนเป็นการควบคุมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ จุดนี้เป็นประเด็น